ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับ FC ของผมทุกท่านนะครับที่ติดตามช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมนะครับวันนี้นะครับก็จะมาเจอกันนะครับกับการวิเคราะห์เจาะลึกนะครับฉลากกินแบ่งรัฐบาล ฟันตัวเดียวเน้นๆนะครับฟันตัวเดียวเน้นๆแล้วก็จับเลขชุดให้ด้วย2ชุดนะครับประจำวันที่1นะครับฉลากกินแบ่งรัฐบาลประจำวันที่1ธันวาคม นะครับ2563นะครับว่าจะฟันตัวนี้เพราะอะไรทำไมถึงฟันตัวนี้นะครับทำไมถึงจับเลขชุดตัวนี้นะครับ FC ที่ติดตามผมนะครับดูที่ช่อง YouTube กดติดตามช่อง YouTube คนดวงดี ปันสุขเพื่อสังคมท่านจะไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับวันนี้นะครับขอพรไอ้ไข่นะครับขอให้บุญบารมีนะครับของไอ้ไข่จงให้แฟนๆนะครับที่ติดตามช่อง YouTube คนดวงดี ปันสุขเพื่อสังคมนะครับถูกฉลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่1ธันวาคมกันทุกคนนะครับไปชมการวิเคราะห์เจาะลึกนะครับฉลากกินแบ่งรัฐบาลว่าทำไมต้องฟันตัวนี้ทำไมต้องจับเลขชุดตัวนี้นะครับฟังแล้วท่านจะรู้สึก มีความสุขท่านจะรู้สึกอยากไปหาซื้อเลขตัวนี้ทันทีนะครับไปชมคลิปนี้ได้เลยนะครับ ครับก็มาชมการวิเคราะห์เจาะลึกนะครับฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับฟันเน้นๆนะครับตัวเดียวเน้นๆนะครับงวดประจำวันที่1ธันวาคม 2563นะครับการวิเคราะห์เจาะลึกนะครับความน่าจะเป็นนี่เป็นการวิเคราะห์เจาะลึกความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับผมไม่สนับสนุนให้ FC ทุกท่านนะครับเล่นการพนัน เล่นสิ่งที่ผิดกฎหมายนี่เป็นเพียงการวิเคราะห์เจาะลึกฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเดี๋ยวก็ฝนเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวนะครับขอให้ FC ของผมทุกคนนะครับทุกๆคนนะครับดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะครับสำหรับการวิเคราะห์เจาะลึกฟันตัวเดียวเน้นๆนะครับมาดูกันว่าทำไมผมถึงฟันตัวนี้ ทำไมผมถึงเน้นที่ตัวนี้มากที่สุดนะครับคอยชมกัน นะครับสำหรับนะครับฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ที่ผมนะครับวางตารางอยู่ณขณะนี้นะครับจะคำนวณตั้งแต่วันที่1มีนาคม 2563 จนถึงวันที่1ธันวาคม 2563 นะครับเป็นการวิเคราะห์นะครับงวดที่ผ่านมาว่าเป็นยังไงนะครับแล้วทำไมถึงมาฟันตัวนี้นะครับผมไล่ให้ดูเลยนะครับตั้งแต่1มีนาคมนะครับ2563 ถึง1ธันวาคม 2563 นะครับที่ผ่านมานะครับผมเคยนะครับ อัดคลิปลงนะครับที่ช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมนะครับวิเคราะห์เจาะลึกให้สมาชิกและ FC ที่ติดตามช่องผมนะครับได้รับชมกันว่าทำไม ผมถึงฟันตัวนี้นะครับทำไมเลขตัวนี้ถึงมาบ่อยนะครับตั้งแต่วันที่1มีนาคมนะครับถึงวันที่1ธันวาคมนะครับ6กับ9นะครับจะเป็นเลขที่มานะครับอยู่เป็นประจำแทบจะทุกๆงวด นะครับแต่ถ้างวดไหน นะครับแต่ถ้างวดไหนที่มี6กับ9มาพร้อมกันทั้งบนและล่าง นะครับงวดไหนที่มี6กับ9มาพร้อมกันทั้งบนและล่าง มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับงวดถัดไปจะมีเลขตัวไหนตามมานะครับผมจะวิเคราะห์ให้ฟังให้ดูกันเน้นๆ เจาะกันเน้นๆนะครับวิเคราะห์กันสดๆเน้นๆให้ FC ที่ติดตามผมทุกคน ได้วิเคราะห์ไปด้วยกัน นะครับเริ่มตั้งแต่ วันที่1มีนาคมนะครับทำไม 6กับ9มาบ่อยเหลือเกิน นะครับในช่วงตลอด นะครับหลายงวดที่ผ่านมานะครับ1มีนาคม 2563นะครับบนออก938 98เห็นไหมครับ ผลการวิเคราะห์9มาอีกแล้วนะครับส่วนวันที่16มีนาคม 2563 446 77เห็นไหมครับ6มาอีกแล้วนะครับ6กับ9นะครับจะสลับกันมาอยู่เป็นประจำนะครับจะสลับกันมาแทบจะทุกงวดเลยนะครับแทบจะทุกงวดเลยนะครับเห็นไหมครับ มาตามเป้านะครับ6กับ9นะครับต่อไป1เมษายน 2563 09522เห็นไหมครับ9มาอีกแล้ว นะครับ ต่อไป1มิถุนายน 2563เห็นไหมครับ5 6 7 2 4 6มาอีกแล้วเห็นไหมครับ ต่อไปนะครับ1มิถุนายน 2563นะครับบนออก967ล่างออก64นะครับเห็นไหมครับเบิ้ลทั้งบนทั้งล่างนะครับสังเกตตัวนี้ดูให้ดีนะครับที่ผมขีดไว้นะครับเบิ้ลทั้งบนทั้งล่างนะครับ6เบิ้ลเขาเรียกว่า6เบิ้ลมาบนมาล่างเลยนะครับสมาชิกหรือ FC ที่ดูผมนะครับ วิเคราะห์เจาะลึกอยู่ณขณะนี้ให้คิดตามไปด้วยนะครับให้คิดตามไปด้วยนะครับต่อไปนะครับวันที่1กรกฎาคม 2563 6กับ9ไม่มานะครับไม่มี6กับ9เลยเห็นไหมครับผลที่ออกคือ258 83นะครับตัวนี้นะครับผมกากบาทไว้เลยนะครับ นี่เลยคือเดี๋ยวผมกลับมาย้อนให้ดูนะครับไล่ไปให้ครบก่อนนะครับ วันที่1กรกฎาคมนะครับไม่มี6กับ9นะครับ ต่อไปนะครับวันที่16นะครับกรกฎาคม นะครับ2563นะครับออก 28653 เห็นไหมครับ6กลับมาอีกแล้วนะครับ6มาอีกแล้วนะครับนี่เขียนให้ดูเลยนะครับต่อไปวันที่1สิงหาคมนะครับ2563 391 92เห็นไหมครับ9มาทั้งบนทั้งล่างอีกแล้วนะครับเห็นไหมครับ ผมบอกแล้วว่า9กับ6นะครับจะสลับกันมาแทบจะทุกงวดนะครับต่อไป นะครับวันที่16สิงหาคม นะครับ2563นะครับ ออก81188นะครับคือไม่มี6กับ9นะครับนี่นะครับคือผมกาดอกจันไว้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะกลับมาย้อนหลังอีกนะครับไม่มี6กับ9นะครับที่ผมกาดอกจันไว้นะครับ ต้องเข้าใจกันนะครับต่อไป นะครับ งวดประจำวันที่1กันยายน2563 997 98เห็นไหมครับมาเบิ้ลอีกแล้วนะครับนี่ผมขีดไว้แล้วนะครับ6กับ9มาเบิ้ลอีกแล้วนะครับนี่เห็นไหมครับที่ผมขีดไว้นะครับนี่6กับ9มาเบิ้ลนะครับ6กับ9มาเบิ้ลนะครับคือ6เบิ้ลล่างเบิ้ลบนล่าง9บนล่าง9บนล่างนะครับต่อไปงวดประจำวันที่16กันยายน2563เห็นไหมครับ6กับ9ไม่มี นะครับ083นะครับ57นะครับให้ดูไว้นะครับนี่ผมจะมาย้อนหลังให้นะครับตัวนี้นะครับต่อไปนะครับงวดประจำวันที่16ตุลาคม 2500นะครับ เราถึง16กันยายนแล้วเนาะ08357ไม่มี นะครับไม่มี6กับ9นะครับพอมาวันที่1ตุลาคม2563นะครับกลับมาอีกแล้วครับ89359นะครับ9เบิ้ลบนล่างอีกแล้วนะครับนี่เห็นไหมครับที่ผมขีดไว้นะครับอยากให้ทุกคนเห็นกันจะๆนะครับคือเบิ้ลนะครับ ส่วนต่อไปวันที่16ตุลาคม นะครับ2563เห็นไหมครับ6กับ9ไม่มี นะครับขีดไว้ให้นะครับหลังจากออกเบิ้ลนะครับทั้งบนทั้งล่างแล้ว6กับ9ไม่มีนะครับแล้วทุกคนจะรู้ว่าทำไมผมถึงฟันธงตัวนี้นะครับงวดประจำวันที่ นะครับ1ธันวาคม2563ทำไมผมถึงฟันเลขตัวนี้ทำไมผมถึงจับเลขชุดเลขตัวนี้นะครับวิเคราะห์ไปด้วยกันนะครับถึงงวดประจำวันที่16ตุลาคมแล้วนะครับ2563นะครับต่อมาคือ วันที่1พฤศจิกายน2563นะครับ 4 40นะครับเลขตัวนี้ก็ผ่านไปไม่มี6กับ9ไม่เป็นไรนะครับงวดนี้ ถือว่าฟรีไปงวดหนึ่งนะครับต่อมานะครับวันที่16พฤศจิกายน 2563 เห็นไหมครับมาอีกแล้ว6 6 1 4 6 6มาอีกแล้วครับไม่6ก็9อย่างที่ผมบอกนะครับนี่เลย6เบิ้ลนะครับ6เบิ้ลนะครับ วันที่1ธันวาคมนะครับการวิเคราะห์เจาะลึกความน่าจะเป็นของฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเป็นการวิเคราะห์ตามสูตรง่ายมากนะครับเป็นการวิเคราะห์ตามสูตรง่ายมากว่าตัวไหนจะมานะครับทุกท่านสังเกตดูให้ดีนะครับแถบสีเหลือง นะครับแถบสีเหลือง นะครับแถบสีเหลืองนะครับที่ผมนะครับขีดทำเครื่องหมายแถบไว้นะครับแถบสีเหลืองทั้งหมดนะครับก็คือเป็นเลขเบิ้ลคือถ้าฉลากกินแบ่งรัฐบาลงวดไหนมี6นะครับมี6นะครับบนล่างนะครับหรือ9บนล่างนะครับ แถบสีเหลืองนี่จะมี6กับ9นะครับตัวนี้ไม่เกี่ยวนะครับเพราะหลักร้อยผมไม่คิดนะครับหลักร้อยวันที่1มีนานี่ผมไม่คิดนะครับผมคิดแค่หลัก10นะครับหลัก10กับหลักหน่วยนะครับบนล่างเท่านั้นนะครับแถบสีเหลืองที่ผมทำเครื่องหมายไว้นี้หมายถึงว่า6กับ9นะครับ มาเบิ้ลทั้งบนทั้งล่างนะครับมาทั้งบนทั้งล่างนะครับมาทั้งบนทั้งล่างนะครับแล้ว ผลนะครับงวดถัดไปนะครับ งวดถัดไปหลังจากแถบสีเหลืองงวดถัดไปหลังจากแถบสีเหลืองงวดถัดไปหลังจากแถบสีเหลืองนะครับงวดถัดไปหลังจากแถบสีเหลืองแล้วก็งวดถัดไปหลังจากแถบสีเหลืองท่านดูให้ดีนะครับวันที่16มิถุนายน2563นะครับ96764นะครับเลขบนคือ6764นะครับเบิ้ล6บนล่าง ผลตามมาผมก็เคยอัดคลิปหนึ่งบอกว่า8จะมาพัวพันอยู่ตลอดนะครับเห็นไหมครับงวดวันที่1กรกฎาคม25883 8มาทั้งบนทั้งล่างนะครับผมบอกแล้วว่ายังไง8ก็จะมาพัวพันอยู่ตลอดนะครับหลังจากเลข6กับ9ออกเบิ้ลนะครับนี่เลยนะครับผมเขียนให้ดูจะๆเลยนะครับ8มานะครับโอเคนะครับ นี่นะครับคิดตามนะครับต่อไปนะครับหลังจากแถบสีเหลืองนะครับคือวันที่1สิงหา2563นะครับเป็นยังไงครับผล39192นะครับคือ9มาทั้งบนทั้งล่างอีกแล้วนะครับอย่างที่ผมเคยบอกว่า6กับ9นี้จะสลับกันมาแทบจะตลอดนะครับเมื่อมี6กับ9เบิ้ลบนหรือล่างนะครับมาบนหรือล่างงวดถัดไป8ก็จะมาพัวพันอยู่ตลอดนะครับเห็นไหมครับวันที่16สิงหา81188มาอีกแล้วครับ8นะครับตามสูตรนะครับ นี่นะครับตามสูตร8มานะครับ ต่อไป นะครับงวดประจำวันที่1กันยาเห็นไหมครับ ผลของฉลากกินแบ่งรัฐบาล997 98เห็นไหมครับ9บน9ล่าง งวดต่อไปวันที่16กันยายน2563 08357เห็นไหมครับ นี่เลย8มาอีกแล้วครับท่าน นะครับ ต่อไปนะครับงวดประจำวันที่1ตุลาคม2563นะครับ89359 9มาทั้งบนทั้งล่างนะครับผมคิดแค่หลัก10กับหลักหน่วยนะครับบนล่างนะครับเป็นไงครับงวดต่อมา วันที่16ตุลาคม2563บน015ล่าง38เห็นไหมครับ8มาอีกแล้ว นะครับ นี่นะครับคือการวิเคราะห์เจาะลึกตามสูตรนะครับต่อมานะครับงวดประจำวันที่16นะครับพฤศจิกายน2563นะครับผลออกมา3ตัวท้าย661 46นะครับเบิ้ล6บนล่างอีกแล้วครับ งวดต่อไปวันที่1ธันวาคมในเมื่อตามสูตรนะครับ6มาบนมาล่าง9มาบนมาล่าง9มาบนมาล่าง9มาบนมาล่าง6มาบนมาล่าง งวดถัดไปจะมี8เข้ามาพัวพันตลอดเห็นไหมครับใต้แถบสีเหลืองนะครับงวดวันที่1ธันวาคม2563จะเป็นตัวไหนไม่ได้ นะครับจากการวิเคราะห์ตามสูตรนะครับจะเป็นตัวไหนไม่ได้เลย นอกจาก8มาแน่ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผมฟันธงนะครับนี่เลยนะครับขีดให้เลยนะครับ FC ทุกท่านนะครับจะได้ รู้นะครับว่า นี่เลยนะครับฟันธง8มาแน่ครับ นี่เลย ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับนี่เลยนะครับ นี่เลยนะครับ FC ของกับผมทุกท่านนะครับผมวิเคราะห์เจาะลึกนะครับฟันธงให้เรียบร้อยแล้วนะครับคือฟันเน้นๆตัวเดียวนะครับวันที่นะครับ1ธันวาคม2563นะครับ นี่เลยนะครับ ฟันตัวเดียวเน้นๆนะครับ มาแน่นอนนะครับจากการวิเคราะห์เจาะลึกตามสูตรนะครับไม่เคยพลาดนะครับเขามาแน่นอนนะครับ8มาแน่นอน นะครับสำหรับนะครับเลขชุดนะครับเลขชุด นะครับอีก2ชุดที่จากการวิเคราะห์ของผมจะ คำนวณให้ นะครับทำไม ผมถึงฟันเลขตัวนี้ทำไมผมถึงจับชุดให้ FC ทุกท่าน ตามนี้นะครับสังเกตให้ดีนะครับ ทุกๆครั้งที่มีการออกเลขเบิ้ล6กับ9บนล่าง8จะมาพัวพันแทบทุกงวดถูกไหมครับแล้วก็ต่อมาสังเกตดูให้ดีนะครับ นี่83จะมาบ่อยมาก นะครับหลังจากเลขเบิ้ล นะครับงวดนี้ไม่เป็นไร นะครับงวดนี้เป็นไงครับเห็นไหมครับ83มาบ่อยมากนะครับขอใช้ปากกาอีกปากกาแท่งหนึ่งนะครับนี่นะครับ16 มิถุนายนนะครับเบิ้ลบนล่าง6กับ9เห็นไหมครับ83มาพัวพัน นะครับต่อมา งวดวันที่1สิงหาไม่เป็นไรไม่มาแต่ก็มี8มาแต่วันที่1กันยายนเห็นไหมครับมาอีกแล้วครับ นี่นะครับ83นะครับเหมือนกองฉลากไม่มีเลขจะออกนะครับออกแต่เลขเดิมๆนะครับวันที่1ตุลาคมเห็นไหมครับ มาอีกแล้วครับ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับการวิเคราะห์เจาะลึกนะครับวันที่1ธันวาคมนะครับความน่าจะเป็นจากการวิเคราะห์นะครับจับชุดตัวแรกนะครับจับชุดตัวแรกนะครับ คือ นะครับ ชุด นะครับ ชุด2ตัวก่อนนะครับ ชุด2ตัว นะครับชุด2ตัวคือนะครับมาแน่ๆ แน่นอนหรือไม่มา ก็ว่ากันอีกทีนึงนะครับนี่เลย จับชุดให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เห็นไหมครับ จับชุดให้ FC ทุกท่านเรียบร้อยแล้วนะครับจากการวิเคราะห์ความน่าจะเป็นเห็นไหมครับมาตลอดนะครับนี่เห็นไหมหลังจากเลขออกเบิ้ลแล้วเขาจะมาตลอด นะครับ ใครที่เป็น FC ผมนะครับติดตามผม อัดคลิปอยู่ณขณะนี้นะครับติดตามช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมอยู่ในขณะนี้นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับนี่เป็นการวิเคราะห์เจาะลึกความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับนี่เป็นการวิเคราะห์เจาะลึก ความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับส่วนต่อไปนะครับอีกชุดหนึ่ง นะครับอีกชุดหนึ่งนะครับอีกชุดหนึ่งที่จะให้ นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับขออนุญาตนะครับ วันที่5ธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับเป็นวันประสูติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับในหลวงรัชกาลที่9นะครับที่เสด็จสวรรคตไปแล้วนะครับวันที่5ธันวาคมนะครับเวียนบรรจบมาครบนะครับอีกรอบอีกปีหนึ่งนะครับเป็นวันที่ในหลวงรัชกาลที่9เราประสูตินะครับแต่นะครับในหลวงท่านเสด็จสวรรคตไปแล้ว นะครับ ท่านสวรรคตอายุ สิริรวมได้89ปีนะครับตรงใจผมมากนะครับ89ปีนะครับ นี่นะครับฟันธงออกมาแล้วนะครับ8998นะครับเผอิญมันตรงกับเลขที่ผมฟันธงพอดี นะครับ มันตรงกับเลขที่ผมฟันธงพอดีนะครับคือฟัน8นะครับความน่าจะเป็นจากการวิเคราะห์เจาะลึกนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับ FC ทุกคนว่าหลังจากเลขเบิ้ล6 6 6บน6ล่าง9บน9ล่าง9บน9ล่างเลขที่มาเกี่ยวพันจะชอบออกงวดถัดไปคือ83นะครับ83แล้วก็38นะครับผมเลยจับเลขชุดให้8338นะครับแล้วก็อีกเลขชุดหนึ่งผมฟัน8นะครับวันที่5ธันวาคม2563ที่จะถึงนี้นะครับเป็นวันประสูติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่9เราที่สวรรคตไปแล้วนะครับท่านสวรรคตอายุท่าน89ปีนะครับอย่าลืมนะครับใครที่ติดตามช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมอยู่นี้นะครับก็รีบไปหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลให้เรียบร้อยนะครับก่อนที่ถึงวันที่1ธันวาคมท่านจะหาซื้อไม่ได้ หาซื้อไม่ได้อีกแล้วนะครับใครที่ติดตามผมอยู่นะครับถูกใจคลิปนี้ถูกใจโพสต์นี้ก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับแสดงความคิดเห็นที่ช่อง YouTube นะครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับจะขอบพระคุณอย่างสูงนะครับวันที่1ธันวาคม 2563 นี้ผม หวังว่าทุกคนจะถูกฉลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่1รางวัลใหญ่ๆกันทุกคนนะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับผลงานขอบคุณที่ติดตามชมช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมหวังว่าทุกคนจะโชคดีขอบคุณทุกคนมากครับ ครับขอฝากช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคม ฝากกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ